สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้ Ammy สิพาเพื่อนๆลงไปหาเก็บผักเก็บหญ้าคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ จ้า ย่างมาฮอดข้างล่างก็เห็นดอกไม้งามๆพี่น้อง พามาเบิ่งค่ะ กลิ่นหอมๆค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งค่ะ กำลังแตกดอก มีอดใจบ่ไหว รอบ่ไหวค่ะ กินทั้งยอดอ่อนมันนี่ล่ะ เดี๋ยวมันออกดอกก็สิมาเก็บอีกเทื่อนึงค่ะ สิพามาหลายรอบอยู่ดอกปีนี้ จนกว่ามันสิบ่มีพู้นแหล้ว กินกับป่นปูป่นปลาค่ะ ดอกแคฝรั่งป่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เดี๋ยวอีกจักหน่อยคันมันบานหลายนี่กะแม่ผึ้งกะสิมาตอมค่ะพี่น้อง ตอมดูดน้ำหวานเนาะค่ะเนาะ กะสิเป็นน้ำหวานกินดอกแคป่าเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้อง นี่สิพามาเบิ่งยอดตำลึงป่าเด้อค่ะเด้อ ยอดตำลึงป่าค่ะ ผู้ใดเคยเห็นบ่นี่ นี่แหละค่ะ เดี๋ยว Ammy ก็สิเก็บค่ะ ทางหน้าพุ้นนะคะเด้อ เก็บนำกัน ตอนนี้เก็บหน่อไม้ฝรั่งก่อนพี่น้อง นี่ได้สองสามยอด อยากไปเก็บนำกันอีกพี่น้อง Ammy เห็นอยู่ ย่างลงมาป่านี่ มีแต่มาหาของกินค่ะ โอเค ป๊าด ยอดนี่งามแท้พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ หน่อไม้นี่ อวบๆเลยค่ะนี่ ยอดใหญ่ๆเลยค่ะ แต่ก็สิแก่แล้ว ยอดใหญ่ๆเลย เห็นอีกอยู่ข้างใน เดี๋ยว Ammy สิเข้าไปเอาค่ะพี่น้อง นี่ หาเก็บไป ของฟรีเนาะค่ะเนาะ เกิดตามป่าธรรมชาติ ทางที่กิ่งน้อย แหนงมันค่ะ Ammy ก็สิเอาคือเก่า เพราะว่ามันอ่อนเนาะค่ะเนาะ ยอดอ่อน นี่ค่ะ อันนี้ยอดใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่ๆขาวๆเนาะค่ะเนาะ งามคักค่ะ อีกยอดหนึ่งพี่น้อง ยอดใต้ดิน สีดำๆ เห็นหลายอยู่ค่ะคุณ โอ้ย ในป่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องปิดกล้องแล้วก็เก็บค่ะพี่น้อง บ่จั่งซั้นบ่มีมือดึงกิ่งไม้ออก พามาเก็บพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันตลอดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง พุ้น อยู่พุ้นกะละ มีค่ะ พุ้นข้างบนพุ้น แล้วก็กิ่งนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ยอดนั่นน่ะ ยอดยาวๆเนาะ เดี๋ยว Ammy สิพาไปเก็บค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็มาเก็บ เพิ่นอีหยัง ขึ้นไปเก็บอีกสองยอดก่อนพี่น้อง งามหลาย อยากให้พี่น้องเบิ่งนำค่ะ คัน คันบ่เก็บกะเสียดายเนาะค่ะ อยากให้เห็นเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ หนึ่งยอด สองยอด พู้น Ammy สิเข้าไปได้บ่นี่ เพราะว่ามันเป็นที่ดินแบบเป็นเนินนั่นไหมค่ะ เดี๋ยวสิลื่นเนาะค่ะเนาะ ทางพุ้นสิได้เข้าไปเอาอยู่พี่น้อง พุ้นเห็นบ่ยอดนะ ขาวๆ สองสามยอด สี่ยอดพุ้น อ่ะ เดี๋ยวต้องไปเก็บตำลึงฝรั่งค่ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะค่ะเนาะ ตำลึงฝรั่ง ว้าว งามหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันหน่อไม้ฝรั่งก่อนพี่น้อง นี่เอานิดเดียวเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ฝรั่งเก็บนิดเดียว มีมดพร้อม เดี๋ยวจะไปสมในบ้านค่ะ นี่ก็เดี๋ยวมาเก็บตำลึงฝรั่งพี่น้อง วิธีเก็บเนาะค่ะเนาะ เก็บยอดอ่อนๆค่ะพี่น้อง เก็บจั่งซี้เนาะ เพราะอันแก่มันก็บ่แซ่บปานใด มันหลายอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ก็สิเก็บไปทอดใส่ไข่หรือว่าไปลวกจิ้มเนาะค่ะเนาะ จิ้มกินกับน้ำพริก จิ้มกินกับลาบกับป่น หาอยู่หากินคือ Ammy ก็คือสิบ่มีหลายคนดอกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีอยู่ในเมืองก็หากินในซูเปอร์มาร์เก็ต Ammy ก็มีตามธรรมชาติก็หากินตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เก็บแป๊บเดียวค่ะ จ้าเพื่อนๆ เห็นหน่อไม้ฝรั่งงามๆ ก็อดใจถ่ายรูปบ่ได้ค่ะ อดใจถ่ายรูปถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ ยอดค่ะ สามสี่ยอดพุ้นแม่นเบิดนะคะนี่ ว้าย เก็บเอาค่ะ งามๆ หน่อยก็แม่นพี่น้อง โอ้ย งามคักค่ะ อวบๆ เลยค่ะ สามสี่ยอดนะคะ จ้ะ มาเก็บกันอีกค่ะ เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะ สองยอดค่ะ สีดำๆ นี่อาจจะบ่เห็นคักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากะคันสังเกตดีๆ ก็สิมีให้เก็บอยู่เด้อจ้ะเนาะ พุ้นตามข้างหน้าพุ้น อ่ะ เก็บไปเรื่อยๆ นำกันค่ะพี่น้อง มีก็สิเอา หม่องใดหักได้ก็แสดงว่ามันอ่อนเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้อง เห็นใบผักชีป่าเนาะค่ะ เดี๋ยว Ammy ก็สิเก็บไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ เก็บไปแล้วหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่านี่ล่ะค่ะ สิพามาเก็บอีก บ่ได้เอามีดมานำค่ะพี่น้อง ก็เลยได้เก็บเอาใช้มือตัดเนาะค่ะเนาะ จ้าเพื่อนๆ กำลังจะกลับบ้าน แต่ว่าเห็นดอกไม้ข้างทางสวยๆ ค่ะ Ammy ก็จะเก็บเอาค่ะพี่น้อง ไปใส่แจกัน โอเค เก็บดอกไม้สวยๆค่ะ ได้แล้วไปจัดแจกันกันเลยจ้า ดอกไม้ที่ไปเก็บมาค่ะพี่น้อง จัดแจกันเนาะ อันนี้เอาของแม่ย่าค่ะ อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า Ammy ได้อะไรบ้างเนาะจ้ะเนาะ เก็บของป่า <laughs> หาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่นะจ๊ะ ผักชีป่าเนาะค่ะ ผักชี หน่อไม้ฝรั่งก็มีพี่น้องนี่ สิเอาอันใดออกมาก่อน เอาหน่อไม้ฝรั่งเนาะ ได้บ่ เอาออกมามือหนึ่งพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ผักตำลึงป่าค่ะพี่น้อง เจออันใดก่อนก็เก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเอาข้างขวาจับกล้องก่อน หน่อไม้ฝรั่งมีฮอดหมดค่ะ พี่น้อง เก็บมาเผื่อแม่ย่าพร้อมค่ะ โอ้ย ได้ฮอด จักอีหยังตัวอีหยัง อันก็งามๆอวบๆเลยพี่น้อง โอ้ย อันหม่องเก็บแรกๆเนาะพี่น้อง นี่ดอกสั้นๆนี่สิให้แม่ย่าเพิ่นมักกินอันสั้นๆ อันนี้ใบหม่อนนะคะเนาะ ใส่ต้มเป็ดต้มไก่เก็บมานำค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นตำลึงป่าทั้งหมดเลยค่ะ นี่ Ammy เก็บมานี่ Ammy สิมาลวกกินคักๆเลยพี่น้อง ใส่เขียวแน่นอน <laughs> เป็นหนอนแล้ว ดอกตำลึง ดอกแคป่าก็มีอันช่อเดียวที่กำลังขาวนะพี่น้องเท่านี้ นอกนั้นก็กำลังตูมๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจังมาเฮ็ดกับข้าวกันเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเนาะจ้ะ กับชีวิตสะใภ้ต่างแดน สะใภ้ชนบทก็หาอยู่หากินแบบนี้ละพี่น้องจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า